นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองของกรมทางหลวงจำนวนสองสายทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์รวมเจ็ดวันตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดหรือ เอ็ม เจ็ด ช่วงกรุงเทพมหานครชลบุรีพัทยามาบตาพุธทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าหรือ เอ็ม เก้า สายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครถนนกาญจนาภิเษกช่วงบางปะอินบางพลีและช่วงพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียนทางนี้เพื่อช่วยสนับสนุนให้ประชาชนสามารถเดินทางได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นทำให้การจราจรมีความคล่องตัวอีกทั้งช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางขณะที่กระทรวงมหาดไทยเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้แก่ประชาชนรองรับการท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกล่าวว่าได้กำชับหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยทั่วประเทศให้เพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในทุกด้านเน้นย้ำคุมเรื่องการขับรถเร็วการดื่มไม่ขับและการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดพร้อมตั้งเป้าหมายให้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ไม่เกิดอุบัติเหตุและไม่มีการสูญเสีย
เป้าเราไม่อยากให้เกิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความรู้สึกอยากให้เกิดก็คือไม่มีผู้เสียชีวิต ไม่มีจำนวนอุบัติเหตุ ทีนี้ถ้าเกิดมีนะครับ มันก็ต้องเป็นสถิติที่น้อยที่สุด เป้าของเราคือเราไม่อยากให้เกิดครับ
ด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวถึงการเตรียมจัดงานสงกรานต์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครว่าในปีนี้กรุงเทพมหานครเข้มงวดมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่เพราะนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของกรุงเทพมหานครเช่นถนนข้าวสารถนนสีลมแล้วรัฐบาลยังมีการจัดงานมหาสงกรานต์ที่ถนนราชดำเนินและบริเวณท้องสนามหลวงด้วยเบื้องต้นได้ลงพื้นที่จัดระเบียบบริเวณถนนข้าวสารมากว่าสองเดือนแล้วและได้มีการประชุมหารือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อขอความร่วมมือปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดมาริชโยรายงาน